One two three four ตื้อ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 เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห มีหลาย map มากเลยเหรอ กำแพงสีขาว ระเบียงยามซบ แววเสียงเลไลหุบเหวหฤโหด ห้วงลึกที่ที่คุณจะถูกฆ่า ห้องแห่งความลับ โอ้โห ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉัน มีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถ คนหนึ่งลูบตัวฉัน อีกคนหนึ่งเอาถุงมาคลุมหัวฉัน และทุกๆอย่างก็มืดลงไป รู้สึกตัวอีกที ก็มาอยู่ในที่ที่มันคุ้นเคยซะแล้ว มึงโดนอุ้มไง
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วเหรอ
แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น
ตื่น
พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
<laughs>
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา
เสียงโคตรสิริเลย
สวัสดี ฉันชื่อปรีดา
ไม่มีชักโครกให้แกหรอก อ้าว เอาทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมไม่มีชักโครกให้อ่ะทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมไม่มีสคริปต์ให้อ่ะทำไมไม่มีโถส้วมให้อ่ะทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมนิสัยอย่างงี้วะทำไมไม่มีชักโครกให้อ่ะ โหสันดานว่ะ <laughs> อะไรร้องทำไม ใครร้อง
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่นะ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเสียง เดี๋ยวนะ เสียงประตูนี่มัน เสียงประตูมันคุ้นเคย เกมสี่เหลี่ยมๆหรือเปล่าล่ะ ต้องหากุญแจเหรอ กุญแจมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ เราพูดตามปะ แล้วกุญแจมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ ไม่แล้วแล้วจะเปิดยังไงอ่ะ คือ คือกุญแจหายไปแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ เจอแล้ว เดี๋ยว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 อะไร อ้าว ลาตี ลาตีมันทำอะไรที่นี่ล่ะ เฮ้ เฮ้ย เอ้ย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 เกมอะไรวะ เอ้ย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  ตึงตะตึงตึงเอ้าเอ้า เอ้ยเอ้าเอ้า come on babe yeah yeah เฮ้เฮ้ พอเหอะ เฮ้ย อ๋ออ๋อเฮ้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 ก็ ใครว่างสแกนหน่อยดิว่ามันมันคือลิงก์อะไรเนี่ยมันคือ คิว อาร์โค้ดอะไรเนี่ย เฮ้ยโหตกใจหมดอีก
สวัสดีครับ
ไม่นะเขามาแล้ว ไม่แล้ว point คืออะไรอ่ะเราต้องทำไงถึงจะผ่านนะ ตอน
หลบในตู้งั้นเหรอ น่าสนใจดีนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
เช่นเดียวกับที่ผ่านมา ตลอดจนเพื่อเป็นการปฏิรูป
โอ้โหโอ้โห ช่วยตายที่ข้างตู้ เดี๋ยว อ๋อนี่คือผ่านแล้วเหรอ นี่ นี่ นี่คือผ่านแล้วใช่ไหม นี่นี่ อ๋อ โอเค คือยังไงวะคือคือคือมันยังไงวะคือแบบแค่เนี้ย หลบในตู้แล้วก็ฉันจบแล้วเหรอ โอ้แล้วเพลงก็อย่างเศร้าเลย จะเอาเสียงเพลงเมื่อกี้เป็น บี จี เอ็ม จริงปะฉันรู้สึกได้เลยว่าเมื่อกี้ฉันตกลงมาสูงมากแต่โชคดีที่ด้านล่างมีน้ำรองรับฉันไว้ฉันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก กระแสน้ำด้านล่างค่อนข้างจะไหลแรงระหว่างที่ฉันถูกน้ำพัดไปฉันก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจนกระทั่งฉันตื่นขึ้นมาฉันไม่เจอใครเลย ตอนนี้ฉันหนีมาจากยายนั่นพ้นแล้วจริงๆใช่ไหม อุ้ย โอ้โหโอ้โหยังแหลก อะไรอะ กระสุนพระราชทาน
ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับ
เฮ้ย
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์
ลุงมา
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน และเหตุการณ์ดังกล่าว
เปิดเพลงใจเพชรด้วยนะ
มีแนวโน้ม ขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติและ
อ่ะอ่ะ คุณถูกความมืดเข้ากลืน เฮ้ยใครร้องไห้ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด ตกใจหมดเลยจ้า โอ้เมื่อกี้ลั่นเลยอ่ะ
ผม ชื่อเด็ก
อ่าอ่าเอาไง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 
ครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิยยุทธยโนครับ สวัสดีครับ
เอ้าแล้วก็หาไม่เจออย่างนี้เลย What the fuck
รักษาความสงบแห่งชาติซึ่งประกอบด้วย กองทัพบก
ทำไมน้ำท่วมแล้วเนี่ยไม่แก้ปัญหาน้ำท่วมเลย
กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วไงอ่ะก็จะจบแล้วใช่ไหม ทำไมบันไดมันโดดอย่างเงี้ยไม่เข้าใจเลยสักนิด อุ้ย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 เอ้ามันจะขึ้นยังไงอ่ะ มันติดอ่ะ เฮ้ยมันติดอ่ะ เอ้าเกมโกงเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้เนี่ยมันติดอ่ะเอ้าเอ้ามันขึ้นไม่ได้ เอ้า อะไรวะไม่เห็นไม่เห็นแฟร์เลย
และประกอบอาชีพ
อ้า
ให้ข้าราชการ
สวัสดีครับ
กรม
สวัสดีครับ
ดังที่เคยปฏิบัติ
<laughs>
สำหรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอะครับลุง อ๋อ ไอเราก็งงนาน เนี่ยเอาอีกแล้ว มันติดอะไรวะ เอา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  อะไรวะเนี่ยทางทางสุดจะไม่เป็นธรรมชาตินี่มันคืออะไรวะเนี่ย เราสามารถล่อให้มันตกไปได้ปะ โอ้โห เดี๋ยวแค่เฮ้ยตก เมื่อกี้มันคือตัวอะไรอ่ะโคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมาอย่างนี้เลยเหรอ พอได้ละมั้ง ฮึบ <laughs>
I'm pretty tired.
ฉันรักล็อกเกอร์เกมนี้จริงๆเลยว่ะ ไม่มันคืออะไรเนี่ย กุญแจ
ไงแล้วไอ้บ้า เออ
เฮ้ย
ผมสั่งนี่นโยบายบทจะมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่งเข้าใจยัง แบบเหลือเท่าไหร่กี่วันกี่เดือนกี่ปีเมื่อไหร่จะต้องไปเมื่อไหร่จะเลือกตั้ง วันนี้ไม่เร่งตรงนั้นแล้วมันเร่งตรงนี้
โอ้โห
นี่ไงผมไม่ขี้ข้าแล้วไงวะเข้าใจยัง
ขอโทษอย่าโมโหดิอย่างอน
ไม่ได้โมโหเลย สนใจ การเมืองทำไมใครจะมีปัญหาการเมืองวันนี้เราเป็นรัฐบาลทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมถามไปที่ประชาชนทั้งประเทศนี้ว่าถ้าต้องการอะไรบอกผมมาผมจะทำให้
เอ้าเฮ้ย
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
เอาแล้วไงอ่ะแล้วต้องทำไงอ่ะ
เออ
ได้ทำไงอ่ะติดติดแล้วอ่ะแล้วไง
เป็นไหม มาหมดนะ ไม่ได้โมโหเลย
เออรู้แล้วไม่ได้โมโหเชื่อแต่
ทำไมทำไม
สรุปก็คือทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม เออ
ก็สั่งไปที่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้าเออ ผมสั่งนี่นโยบายบทจะมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันนี่ผมสั่งเข้าใจยัง
เข้าใจแล
เออ้
ว
ไม่ต้องมาบอกเสียงดังไม่ได้โมโหเสียงดัง โมโหที่ไหนเรา มันมีไหมนโยบายนายกนโยบายรัฐบาลนโยบายปลัดกระทรวงนโยบายถึงนโยบายโน่นหรือมั่งคุณครับ
เอาไอ้เวได้ไม่เล่นแล้ว